ก็สวัสดีอีกคลิปนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาคุมร่องแตงโมนะครับแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมนะครับ นี่เราใช้ B24 นะครับแล้วก็เครื่องขึ้นร่อง พร้อมคุมพลาสติกนะครับตัวนี้นะครับ ก็ คุมไปหลายคลิปแล้วครับแต่ผมยังไม่ได้บอกลูกค้าว่า ก็ลูกค้าที่ สั่งเครื่องไปนะครับก็คือ ครั้งแรกนะครับให้ไป test การ ขึ้นร่องก่อนนะครับก่อนคุมจริงนะครับ เพราะว่าระยะใบผานระยะ ใบผานตัวหน้าเนี่ยครับ มันต้องมีการปรับนะครับ ให้ได้ขนาด ของร่องตามที่เราต้องการครับก็คือเราต้องไป ขึ้นร่องดูก่อนครับว่า เนี่ยครับใบผานชุดนี้นะครับ ขึ้นร่องดูก่อนว่า ตัวร่องนะครับกว้างเท่าไหร่แล้วเราต้องใช้ผ้ายางขนาดเท่าไหร่นะครับ ในการคุมแปลงนะครับ วันนี้ผมก็ เริ่มมาคุมแปลงแตงโมครับเริ่มจะปลูกแตงโมเหมือนกันนะครับก็ลูกค้าหลายๆคนก็สั่งไปทำแปลงแตงโมนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลย มาทำคลิปนี้ครับให้ ลูกค้านะครับที่ซื้อเครื่อง ไปครั้งแรกนะครับที่ อาจจะยังคุมไม่ค่อย ไม่รู้ว่าจะคุมยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้เพราะ ผมจะมาขึ้นร่องให้ดูครับจริงๆเนี่ยที่ตัวเนี้ยมันเป็นที่ไม่ใช่แปลงปลูกนะครับมันเป็นที่ว่างนะครับเนี่ยผมก็จะมา test ก่อน test ว่า ขนาดของผาน มันได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือยัง แต่ ผานเนี่ยผมปรับมาแล้วคุมได้คุมหลายรอบแล้วครับมันก็คือได้ขนาดแล้วแหละของผมนะครับ อันนี้ ลองที่ผมลองมาเมื่อกี้ครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวมาทำคลิปให้ ทุกคนดูกันก่อน นะครับก่อนจะคุมนะครับก็นี่แหละครับมาอธิบายให้ฟังว่า ก่อนคุมจริงครับเราก็ต้องมาทดสอบเครื่องก่อนครับก่อนจะเข้าแปลง เนี่ยแปลงปลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าแปลงนะครับ ก็ เรามาเทสก่อนว่ามันได้ที่หรือยังนะครับก็โดยการขึ้นร่องดูก่อนนะครับแล้วก็ดึงพยางนะครับ แล้วก็ดึงพยางคุมร่องดูนะครับว่ามันได้ หรือยังนะครับ ก็ ถ้าได้แล้วนะครับ เราก็ เอาล้อนะครับล้อกดพยางลองกดดูว่า พยางที่มันลงไป ริมร่องนะครับมัน เหยียบพยางไหมมันกว้างมันแคบไหมนะครับ ก็เลยมาเทสให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวจะลอง เทส ให้ดูนิดนึงครับตรงนี้ครับว่า มันทำไปลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวให้ ลูกน้องนะครับขับเทสให้ดูนะครับ นี่ครับ วางหางนะครับ ทำร่องดูก่อนนะครับ เทสร่องก่อนนะครับ ก่อนเราจะไปคุมจริงนะครับถ้าเราไปคุมจริงมันจะ เนี่ยครับ ถ้าเราไปคุมจริงเลยมันจะไม่ได้ ตามที่เราต้องการครับ ครับ พอ พอแล้วพอหยุดก่อน นี่ครับร่องก็คือขึ้นดูก่อน วางหางวะ คุยกันไม่รู้เรื่องครับ <laughs> เดี๋ยว มาเทสให้ดูใหม่ครับ เดี๋ยวลากไปเลย ลากไป100 ลากไป100เราเดี๋ยวไปดึงพยางให้ลูกค้าดู ลากไป100ลากไปเรายุดไปเลยน่ะเราจะดึงพยางดูน่ะ เดี๋ยวลองใหม่นะครับรอบนึงนะครับ นี่คือตะแกรง นี่ ประมาณนี้นะครับเทสนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดึงพยางดูนะครับว่า พยางมันจะได้ขนาด ร่องมันจะได้ตามขนาดของพยางไหมนะครับอันนี้เป็นพยาง80 เซนนะครับ เดี๋ยวเราลองดึงดูก่อนนะครับ นี่นะครับ หางมันปักปวด ก็ปรับขนาดหางให้มัน เรียบร้อยครับ ก่อนเราคุมจริงครับเนี่ยมันก็ ขนาดผมคุม มาหลายรอบแล้วนะครับ ผมก็ยังต้องปรับต้องเช็คก่อนนะครับ ก็คือ แต่ละรอบนะครับอาจจะไม่เหมือนกันดินด้วยอะไรด้วย ต่างๆนะครับ แล้วก็ดึงผ้ายางนะครับมาดูริมร่องแบบนี้ครับ เนี่ยครับริมร่องจริงๆเนี่ย ใบผานขอบใบผานนะครับมันก็ยัง ใบผานตัวหน้าขอบของมันนะครับก็ยังเลยริมของพยางอยู่นะครับจริงๆต้องใช้พยางขนาดประมาณ1 เมตรนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ พยาง80 เซนเนี่ยมันจะอยู่ข้างร่องนะครับซึ่งล้อมันจะเหยียบยากครับ ล้อของเครื่องคุมอ่ะลองดึงลงมาล้อ เนี่ยล้อเนี่ย ดึงล้อหนึ่ง มันจะเหยียบยากครับ ซึ่งล้อมันจะเหยียบด้านข้างครับมันก็จะไม่ได้เหยียบ มันจะไม่ได้เหยียบตรงข้างร่องนะครับอย่างนี้ครับ เนี่ยครับมันจะไม่ได้เหยียบตรงข้างริม ของ ร่องจริงๆครับมันจะเหยียบข้างๆด้านบนครับ มันจะทำให้ล้อ เป๋ได้เหยียบยากนะครับจริงๆต้องใช้พยางขนาด1 เมตรนะครับ แต่ใบผานตัวเนี้ย ชุดผานชุดกล่องเนี่ยมันปรับได้แคบสุดประมาณนี้ครับ ก็เลย แต่ก็คุมได้ครับก็เลยต้องคุมไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็เราเอาล้อลงนะครับล้อลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาผานลงดูด้วยนะครับให้ผานนะครับ ชุดผานนะครับอยู่ตรงข้างของริมร่องแบบนี้ครับลงมาค่อยนะ ให้มันมีดินนะครับตรงสันร่องนะครับ ให้มีดินตรงสันร่องนะครับ เพื่อที่จะให้ใบผานนะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ ไหนนะ เพื่อที่จะให้ใบผานนะครับ เอาดินตรงข้างร่องตรงนี้ครับ มากบพยางนะครับ ก็ปรับระยะห่างให้ได้นะครับ นี่ครับต้องมีดินตรงนี้นะครับ ดินสันร่องนะครับ ริมสันนะครับ ในการคุมนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไป คุมจริงให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการเทสให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ ทักมาถามนะครับ หรือวนดูคลิปนะครับ เรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นว่า มันคุมยังไงนะครับ บางคนไปอาจจะคุมแทบจะไม่ได้เลยนะครับ ก็ มันก็มีเทคนิคครับ แล้วก็การวางหางนะครับ วาง control นะครับ ให้ม้วนพยางนะครับ กิ้งเกือบจะกิ้งอยู่กับดินเลยครับ ดินร่องนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ม้วนพยางนะครับ ให้กิ้งอยู่บนหลังร่องเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับม้วนพยางกดนะครับ ก็ให้มันใกล้ๆครับ มันจะได้เหยียบ ล้อนะครับ มันจะได้เหยียบไม่พลาดด้วยครับ ถ้ามันยกสูงบางทีมีลมนะครับ ลมตีขึ้นอย่างเงี้ย ลมตีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจพยางอาจจะพลิกหนีล้อได้นะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมคุมให้ดูแล้วก็อาจจะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ ไม่ได้มา บอกคลิปละเอียดละเอียด หลาย หลายคลิปแล้วนะครับ ก็ แค่เทสให้ดูนะครับ ตอนคุม ก็ไม่ได้มาบอกแบบนี้นะครับในคลิปนี้นะครับ ก็เลยมา บอกนะครับ ให้ลูกค้าทำแบบนี้นะครับ ก็เห็นซื้อไปก็หายเลยหายเลยครับ ไม่มีใครโทรมาสักทีนะครับ ก็ หรือว่าคุมได้หรือว่าคุมไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็แต่ก็น่าจะคุมได้ครับ ก็มาดูคลิปนี้ก็เนี่ยครับ มันคุมไม่ยากครับ ก็มันมีเทคนิคนิดหน่อยครับ สำหรับคนคุม ครั้งแรกครับ อาจจะคุมยากครับ แต่ ครั้งลองที่สองลองที่สาม ก็น่าจะเริ่มเข้าใจครับ ในการคุมนะครับ ยกเก็บโดม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปคุมจริงให้ดูครับ นะครับ ยกเลยก็ได้ ตอนนี้ผมติดชุดประคองนะครับ ชุดประคองผานให้นะครับ ประคองล้อให้นะครับ ตัวหลังๆนะครับ ผมจะติดไปให้อย่างนี้ครับ มันจะสามารถยกล้อได้อย่างนี้เลยนะครับ ชุดก่อนๆมันจะต้องพับนะครับ พับเก็บเหมือนผานเนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือบางทีมันเหนื่อยครับ เอาไว้เก็บแบบนี้เอาไว้ตอนที่เรา ย้ายแปลงครับ เข้าไปแปลงใหม่นะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในแปลงคุมก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะสะดวกดีนะครับ ตัวใหม่ๆนะครับ ก็ผมก็จะเริ่มทำแบบนี้ให้นะครับ แต่ตัวก่อนๆก็เชื่อมเสริมก็ได้นะครับ เหล็กเสริมไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวที่ซื้อไปแล้วนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะครับ ก็ใช้เหล็กราง2นิ้วนะครับ ประคองตรงนี้นะครับ ของชุดแขนผานนะครับ มันจะได้ยกได้อย่างนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง มาพับเหมือนผานตัวนี้นะครับ พับขึ้นซะย้ายแปลง จะเข้าแปลงจริงแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยวผมขึ้นลองไปให้ดูนะครับเทสลองไปให้ดูนะครับ ต่อสักนิดนะครับ อ๋อเดี๋ยว
นี่นะครับผมวันนี้เราจะมาคุม แปลงแตงโมกันนะครับ วันนี้มากับเครื่องคุมใหญ่นะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะคุมปลูกแตงโมนะครับ นี่นะครับ เครื่องคุมใหญ่นะครับ ราคาก็อยู่ 26,000 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับผมก็มีคนนั่งคอยถ่วงหลังนิดนึงนะครับผม ก็ใช้กฎหลักเดิมนะครับผม อยู่หัวแล้วก็อยู่หางนะครับผมคอยจับสายนะครับ ถ้ามีไม้ก็ เอาไม้ปักแล้วก็เอาสายมัดไว้ที่ไม้นะครับ ที่เราปักไว้ครับ แล้วเราก็จะเดินได้สะดวกมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กล่องทำร่องนะครับผมแล้วก็โรตารี่ด้วยนะครับฐานเสริมนะครับฐานเสริมติดโรตารี่นะฮะ เอ้า
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เป็นไง
ไม่ได้
เป็นไงเป็นไง เป็นลมนี่นะ
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อย
ใส่เป็นลมเป็นลม เหนื่อยเป็นลม
นี่นะครับ ผานเสริมก็จะโอบร่องเข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็ อะไรนะครับ
ฮะ
มีอะไรได้ที่ทำร่องขึ้นมามันมีอะไรล่ะ
ฮะ มีอะไรแล้วไม่รู้เลยก็ดูอ่ะ มันมีผานขึ้นร่องมีกล่อง
นี่ครับแล้วก็กล่องนะครับ นี่ครับผมผานก็จะทำการโอบดินให้เป็นร่องนะครับส่วนผานเสริมก็จะ เอาดินเข้ามานะครับผม เอาดินโอบเข้ามาที่เห็นเมื่อกี้ครับที่เป็นพุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็ ไม่ค่อยเซียนนะฮะ เอาขึ้นนะครับผมก็ได้ไปติด เหล็กรองเหล็กรางไว้นะครับผม นี่นะครับ มันก็จะอยู่ท่านี้เลยนะฮะ ใครสนใจสามารถสอบถามได้นะครับ
ทำรอบแล้วพาไปดูรถ
นี่นะครับอะไรที่สะดวกนะครับผมเราทำหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู รถด้วยนะครับผม นี่นะครับ แปลงนี้ก็จะประมาณ4ไร่นะครับตรงนี้4ไร่ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับก็ได้ไปทั้งหมด3ร่องนะครับก็มาคุมตอนเช้านะครับบรรยากาศดีๆนะครับ แดดยังไม่ออกก็ล่ำแต่เช้าเลยนะครับ ก็ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วทุกคนก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้พร้อมนะครับผม ให้พร้อมสำหรับการทำงานนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ใกล้หนาวเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หนาวเลยนะฮะ นี่ครับผม รถดำของเรานะครับ กำลังเปิดเพลงเป็นกำลังใจ ปลุกขวัญใจนิดนึงนะครับ กับคุณปู่ L200 นะครับ นี่นะครับ ก็ยกดัมเลยครับดัมโชว์เลยนะฮะ โอ้โห เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ก็เราก็รับติดดัมด้วยนะครับผมก็ราคาก็ลองมาคุยกันดูนะครับ ถ้ามีกระบอกดัมมาให้ก็จะ เอาแค่ค่าช่างนะครับผมถ้าไม่มีก็เอาทั้งสองอย่างเลยนะครับ ถ้ามีกระบอกดัมมาให้เราก็ จะคิดแค่ค่าช่างนะครับ แบบมีของอุปกรณ์ครบมานะครับผมเราก็จะคิดแค่ค่าช่างนะครับ นี่นะครับผม ดำใหญ่นะครับ นี่นะครับผมที่ผมบอกว่าที่มันทำร่องด้วยครับมันก็จะโอบมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ร่องประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผานเสริมก็จะทำการ โอบดินเข้ามานะครับส่วนกล่องก็จะทำให้มันเป็นร่องนะครับ นี่ครับผมไปแล้วนะครับร่องที่4นะฮะ นี่นะครับคุณแม่นะครับ เยี่ยมไปหนึ่งทีนะฮะ นี่นะครับผม สวยๆงามๆเลยนะครับ ก็ได้ยินเสียงเพลงดังหน่อยก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ในสวนมันเงียบนะครับผมไม่ค่อยมีคนนะฮะ นี่นะครับ เงียบๆเลยนะครับผมคนก็ไม่มีแดดก็ไม่มีทำงานสนุกๆเลยครับ ช่วงวันหยุดนะครับ นะครับผมสุดร่องที่สีแล้วนะครับ ท่านใดสนใจเครื่องคลุมนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับผมเรารับทำอยู่นะครับ ก็มี ใหญ่กลางเล็กนะครับผมก็ราคาก็จะต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องคลุมใหญ่อุปกรณ์ก็จะครบเครื่องนิดนึงนะครับ ผมก็ถ้าเห็นหลายๆคลิปที่ผมทำมานะครับ เครื่องคลุมใหญ่นะครับ ก็จะ พอถึงหัวร่องสุดหัวร่องนะครับ มันต้องเอา ผานแล้วก็ล้อขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นนะครับผมไปต่อได้เลยนะครับ ก็ทำเหล็กรางนะครับผม เชื่อมต่อเข้ากันนิดนึงนะครับผม แล้วก็วางไปได้เลยนะครับผม ใครอยากทำแบบต่อเติมแบบนี้ก็ทำได้นะครับผม หาเหล็กมาแล้วก็มาแบ่งครึ่งตัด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 เอาตัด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 แล้วก็เชื่อมเอานะครับ นี่ครับผมไม่ต้องเอาขึ้นให้เหนื่อยเลยนะครับผมก็ไปอย่างนี้เลยนะครับ ตัดสายตัดผ้าเสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับผมยกหางขึ้นแล้วก็ไปเลยนะครับ ก็ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนะครับผมก็จะเห็นสังเกตเห็นนะครับผมว่า ทุกทีเวลาสุดหัวร่องนะครับผมก็ต้องเอาผานแล้วก็ล้อขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นครับผมยก ตัดสายตัด ผ้าแล้วก็ไปเลยครับผมยกหางขึ้นแล้วก็ไปเลยนะฮะ สวยๆงามๆครับผมประหยัดแรงงานได้เยอะเลยนะครับ ถ้าจ้างคนมาช่วยคุมก็จะหมดหลายนะครับผมอันนี้สะดวกสบายเลยนะครับ ก็มีครอบครัวก็ทำได้นะครับผมมีทีมงานก็ทำได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องไปจ้างให้เสียเวลานะครับผมไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาช่วยคุมให้เสียเวลานะครับ มีเครื่องคุมตัวนี้จบครบในที่เดียวเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็มันไม่มีรอยร่องนะครับผมก็ต้องมาทำรอยไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผมช่างโดมนะครับ แล้วก็คุณพ่อก็เป็นคนขับนะครับ นี่เรามาแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ เราก็จะทำร่องเข้ามานิดนึงนะครับ เพื่อให้ปูผ้ากับสายยางมาได้นะครับ นี่นะครับผม วิธีการทำนะครับ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับผม เอาล้อทับผ้าไว้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
มาดึงผ้าเลยกันเนาะ เดี๋ยวเด้อ
สักครู่สักครู่สักครู่ เดี๋ยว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  นี่ครับเราก็ต้องเหยียบสายไว้ด้วยครับหัวร่องนะครับ ก็ใครมีไม้ครับผมก็ ปักไม้แล้วก็เอาสายมัดไว้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องยืนเหยียบ ให้สุดหัวร่องนะครับ แล้วก็ไปนะครับ ปกตินะครับผมถ้าไม่ถ่ายคลิปเราก็จะอยู่หัวกับอยู่หางเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู บ้างนะครับ นานๆทีมีงานเกษตรมาให้ดูนะครับ คลุมผ้าปลูกผักนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับผมก็โทรติดต่อสอบถามถ้าพอใจก็สามารถมาจำล็อกคิวไว้ได้นะครับ ตอนนี้คิวงานก็ ปีหน้าเลยนะครับ คิวงานเยอะมากเลยนะครับ
ขึ้นทางบนแล้วนะท่านเนี่ย
นี่ครับผมร่องที่5นะครับ นี่ครับผมก็ ยกหางขึ้นแล้วก็ไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ปลูกมันนะครับ ตรงนี้ ก็มาขอรีวิวเครื่องเสียงนิดนึงนะครับ จาก บายช่างป๋องหูดับซาวนะครับ
คืนนี้แหละมันต้องถอนต้องถอนต้องถอนไปให้สุดไปอยู่ที่หมอนที่หมอนที่หมอนคืนนี้แหละมันต้องถอนต้องถอนต้องถอนไปให้สุดไปอยู่ที่หมอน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  คืนนี้แหละมันต้องถอนต้องถอนต้องถอนไปให้สุดละอยู่ที่หมอนที่หมอนที่หมอนคืนนี้แหละมันต้องถอนต้องถอนต้องถอนไปให้สุดละอยู่ที่หมอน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  เอาใจคนชอบเที่ยวด้านหน้าเวทีแล้วกันนะคะ ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักนายมาก เมื่อไรบอกจะว่าดีเดียวหนึ่งสองสามสี่ก็ฉัน
คนก็ขออนุญาตทำงานกันต่อเลยนะครับผม ก็จะได้แล้วเสร็จนะครับผม นี่ครับผมผ้าก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่องเรานะครับผม นี่ครับผมก็ขออนุญาตทำงานกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ